ว่าแม่น้องแพรโทรมา ว่ากู้ภัยว่างูเข้าบ้าน ไปเบิ่งก่อนตัวใหญ่ปานใด <laughs> อุ้ย เจอไหมแม่น้องแพร ยังไม่เจอเหรอ
อยู่ห้องนั้นต้องเปิดไฟนะ
โอ้เปิดไฟให้เขาหน่อย เจอบ่ไอ้อยู่ไหนฮันบ่ น้ำลังน้ำยังเนี่ยมันต้องนั่นหน่อยนะพ่อหมอ โอ้กำลังหา กลัวมันจะสุกเนาะ เออเปิดไฟหน่อย
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วนะ
เนาะ ไหน <laughs> เดี๋ยว
มันอยู่ในรังแล้ว
โอ้ เห็นห้างมันแล้ว
ใช่ตัวนั้นไหม
เออตัวนั้นแหละแม่น้องแพ้ เอออู้ว้ายตัวยังใหญ่คล้องคล้องคล้องเออ เออเอ้ยอุ้ยอย่าให้ออกมาทางนี้ เออโอ้เป็นงูซิ่งหรืองูเห่าเว้ยอุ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 ้ย งู อุ้ย อุ้ย มันบอก ยังคือบอกกัด เอองูซิ่งหรืองูเห่า งูซิ่งเหรอเออ มาแล้วปลาเห็นครับมันบอกไง ตัวนี้แนวเนี้ย เออมันบอกกัดหรอถ้าเป็นงูซิ่งอะ เขาปลายคุบคอเลยเออเออ <laughs> โอ้ โอ้ มันล็อกครับอู้มันพันค่า เออ โอ้ พันเน้นเลยนะเนาะอู้ มาแล้วป้าว่ามันตัวใหญ่จังมัน เห็นครับมันบักใหญ่วะนี่ เออ <laughs> เออ อย่าบ่เป็นเม็ดพุ่นตินะ เออ มันลอกคราบได้เดือนสองเดือนแล้วป้าเห็นคราบมันอยู่ข้างบ้านป้านะ
โอ้
โอ้ตัวนี้แหละ อืม <laughs> เออเอาไปต้มเลยเด้อ
ปล่อยครับปล่อย
<laughs> เอาไปปล่อยอ่ะ <laughs> โอ้ยนึกว่าเป็นงูเห่าย้านมันกัดเอา <laughs> อืม <laughs> ดีใจแล้วแม่น้องแพ้คันนี้เออไม่ใช่งูเห่ามันเป็นงูสิง ถ้าเป็นงูสิงไม่กัดหรอก
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ประชาชน
เออเออ <laughs> โอ้ดีแล้ว <laughs> ป้ามาย่านเป็นงูเห่าเหรอเที่ยวหากันปิดประตูการไว้วันนี้ <laughs> ดีแล้วแม่น้องแพ้นึกว่ามันเป็นงูเห่าเออ
ไม่เป็นอะไรทำอะไรกลัวมาก
เออโล่งใจละ <laughs> โล่งใจแล้ววันเนี้ย ย่านกัด มันล้อคาบอันมังใหญ่มังใหญ่วันนี้อยู่ข้างหัวนะ
เอาข้างหัวนี่ดีครับ
ข้างหัวป้าพุ่นนะอันล่างพุ่นนะ ข้างล่างบ้านพุ่นนะ <laughs> เห็นคาบเหมือนเฮือทางออมส่วนเราเห็นคาบเหมือน <laughs> แม่น้องเพมีเชือกอะไรให้เขามัดไหม มียางรัดก็ได้เออเออเอาเชือกนั่นน่ะเออเชือกปอนะเอาปอได้น้อย
มีเชือก
เนี่ยเอาปอ หืมได้แล้วหนู อ๋อได้แล้ว <laughs> เอ๊ะวันนั้นเขาบ้านนะจ๋องจะมาเป็นงูเห่าวะ
ครับ
อืม
นั่นมันอยู่ไล่ตัวเลยของเขา
ดีอืมแต่งูสิงนี่เห็นอันลุงคนอยู่หลังบ้านท่านแกได้ลูกมันตัวนึง ลูกมันตัวใหญ่อ่ะเท่านิ้วมือเนี่ยแกค้า เข้าอยู่ มาแล้วพอออกมา เป็นงูอะไรหูตัวดำๆนี่ข้ามหัวไปนะบอกก็มาวางอยู่ออกมาไง <laughs> วันนี้แล้วบ่ทันเลยแล้วไวจังเลยเด้อ <laughs> โอ้ยไม่อันตัวนี้เนาะแม่น้องแพ้มาใหม่เชือกเส้นนี้มันเปื่อย <laughs> เป็นโลพวกนี้นะเนาะ
ตัวใหญ่ตัวนั้น
เออตัวใหญ่ใช่ไหมเออ ได้แล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า <laughs> อืม
เชือกนี้จะเอาแรงงูอยู่ไหมเนี่ยมันจะไม่หลุดออกมาเลย
ไหน
เชือกที่จะมัดไว้นะ
นั่นแหละมันเปื่อยเขาว่าอยู่
มันจะสู้แรงงูไหวแล้วถ้างูหลุดออกมา
เออ มันแขะมันนั่นด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ย <laughs> ตกใจหมด
โล่งละไอ้ตัวมันเจอแล้ว
เออโล่งแล้วเนาะเออถ้าเราเข้า
อืม จะได้วันนั้นเราก็ต้องไม่กลัวเดี๋ยวมันก็เข้าบ้านหนูเนี่ยมันเข้าบ้าน
เออ นั่นแหละนะนึกว่ามันจะเลยออกมาทางนี้แล้วมั้งงั้นนะมารีบ ปิดประตู
มันอยู่ในรังจริงๆนะ
<laughs> เออมันจะเข้ามาซ่อน
อืม
โอ้มันเข้าไปในรังแล้วมันไม่เอาออกมาเลย
แต่ถ้าเป็นงูไอ้นี่มันไม่กัดเหรอ
<laughs> อยู่ตรงนั้นจริงๆอืม ฮะ
อันนี้มันไม่
งูอันนี้ไม่กัดหรอกงูสิงนะ เออถ้าเป็นงูเห่านี่กลัวดูเขาเหยียบมันมันยังไม่กัดเลยเหยียบไว้อะ
อืม อืม
<laughs> เออโล่งใจละอืม
โล่งละโล่งทุกบ้าน หนูก็อุตส่าห์เอาหญ้าออกว่ากลัวมันจะเจอมัน
<laughs> อืม เนาะ
ดันเข้าบ้านซะ
<laughs> มันไม่มีที่แอบ
ดีแล้วเนี่ยลอง
<laughs> เอาละดีละไปละป้ายไปปล่อยไปอยู่ที่ของใครของมันเด้อ
เดี๋ยวเจอ
เออ
ยายยายโถบอกน้องไปแล้วยายโถ โอ้
<laughs> น้าก็แบกไม้วิ่งมาเลยนะกะว่าจะตีมัน
เอากลับไปด้วย
<laughs> แบกไม้มารีบหาไม้วิ่งมา
ไวมากเลย หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
<laughs> เออ
รอดไปขอบคุณมากโอ้
<laughs> จ้าเอาละดีละไปละไปอยู่ที่ใครที่มันละ <laughs> เอาละค่ะ ครูไผ่เอาไปปล่อยแล้ว <laughs> นึกว่าเป็นงูเห่ายันกัด สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะตื่นเต้นกันจังเลยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า